สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง 12 ราศีพบกับอาจารย์เจน เทียนมงคลจักรวาลวันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีมังกรนะคะ ดูดวงประจำเดือน พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2567 นะคะ ก่อนจะเข้าไปฟัง อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดติดตามนะคะ เดือนนี้ในชาวราศีมังกร อาจารย์บอกเลยว่าฟ้าเปิดนะคะ เปิดแน่นอน จังหวะฤกษ์ยามทุกอย่างในเดือนนี้มาเต็มกำลังหนุนนำส่งชะตาชีวิตให้กับท่าน แต่เดี๋ยวเราไปแยกย่อยกันนะคะ เพราะชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป เอาไปดัดแปลงเพื่อปรับใช้ในชีวิตนะคะ ในดวงชะตาเรื่องการงาน ในเรื่องการงานของในชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนบอกเลยว่าคุณจะมีในเรื่องของสมาธิมากยิ่งขึ้น ยิ่งใครทำงานกับคนรักนะคะ ก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดาที่เหมือนกับมันมีความยากคือทำงานคนกันเองอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ใครทำธุรกิจครอบครัวนะคะกงสีหรืออะไรเงี้ยนอกจากสามีภรรยานะคะ ก็คือทำกับพ่อแม่ญาติพี่น้องอย่างเงี้ยคุณจะมีความรู้สึกที่ลำบากใจอะไรบางอย่างนะคะ แต่ว่าไม่ตอบโต้ไม่รู้สึกอะไรก็มีปัญหาก็จะเป็นลักษณะที่เก็บไว้กับตนเองนะคะ ประมาณว่าเหนื่อยกายแค่ไหนก็ทำได้นะคะ แต่ไม่อยากที่จะเหนื่อยใจ ต้องการที่จะรักษาสัมพันธภาพอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ในชาวมังกรก็ยังเป็นความหนักแน่นในการที่อดทนอดกลั้นอะไรอยู่ แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหม อาจารย์บอกเลยมีประโยชน์อย่างมาก เพราะอย่างน้อยจิตเราก็ไม่ได้ไปเสียหาย เพราะเขาเป็นเจ้าของจิต ต้องแยกก่อนว่าจิตเราก็คือตัวเรา ถ้าเราเห็นเขากระทำให้เรา แล้วเราก็จิตตกเพราะเขา นั่นคือเขาเอาจิตเราไป แต่ถ้าทำอะไรก็เรื่องของเขานะคะ เราอยู่ที่เราแล้วก็มีความสุขตรงที่เรา จิตใจทุกอย่างก็คือได้มีการเยียวยาการพักผ่อนตรงนี้ในเรื่องของสัจธรรมนะ มันจะเกิดขึ้นมากๆกันในชาวราศีมังกร จะไม่เพ่งโทษใคร จะไม่โกรธใครง่ายๆ หรือไม่พร้อมที่จะอธิบายอะไร กลายเป็นเงียบ แต่ไม่ได้เงียบแบบสงครามเย็นนะ ค่อนข้างที่จะมีสติในเรื่องการตัดสินใจ และก็ที่สำคัญคือในเรื่องของงาน มีปัญหาอะไรอยู่ คุณจะเป็นลักษณะที่เก็บปัญหานั้นปกปิดนั้นไว้ เหนื่อยยังไงก็ไม่ปิดปากบอก หรือมีปัญหาอะไรก็ไม่บอก แต่ แต่อาจารย์จะให้ระมัดระวัง ในชาวราศีมังกรจะเจอในเรื่องของคือไปลงทุนกับใครบางอย่าง หรือเอาเงินส่วนกลางหรือเงินครอบครัวไปลงทุน แล้วทีนี้พอเกิดการผิดพลาดก็ไม่กล้าที่จะบอกหรืออธิบายให้คนในครอบครัวฟังก็เก็บไว้ เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่เกิดนะคะ หรือ คุณอาจจะชอบมากไปในโซเชียลซื้อนู่นนี่นั่น แต่ซื้อด้วยอารมณ์ตอนนั้น เสร็จแล้วก็มานั่งเสียดายว่าโอ้ไม่น่าซื้อเลยเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ไม่บอกใครนะคะ ไม่บอกใคร ไม่บอกคนในบ้านก็ยังรู้สึกอึดอัดอยู่ ทีนี้ก็เลยพอรู้สึกผิดสำนึกหรือว่าอะไรประมาณนี้ก็เลยไม่บอกแล้วก็ ทำงาน ให้เยอะที่สุดนะคะ แต่อาจารย์จะบอกว่าในเรื่องของชีวิตครอบครัว ในคนที่สถานะสั่นคลอนหรือทะเลาะกันเป็นอาจินเลยทะเลาะกันบ่อยๆอะไรเงี้ยพูดนิดพูดหน่อยก็น้อยอกน้อยใจแล้วก็ฟาดเหวี่ยงใส่กัน แต่กลายเป็นว่า เดือนนี้เฉยๆ เพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงที่จิตมันตื่นรู้ อาจารย์เชื่อในการโคจรของ ดวงดาวหรือจักรวาลหรือพลังงานนะคะ หรือคลื่นแห่งกรรม ถ้าเดือนนี้ทุกอย่างมันเปิดแบบนี้คุณต้องดีให้ได้นะ ดีในมุมของคุณเองโอเค ฉันไม่โดนหลอกตอนนี้ก็ไม่ชอบมากเหมือนเดิม อะไรที่อยากได้ไว้ แต่ก็ให้ใครรู้ไม่ได้นะคะ ให้ใครรู้ไม่ได้ก็คือ ก็ยังไม่ซื้อ เพื่อให้ เก็บให้เต็มจำนวน หรือว่าพิจารณาให้ดี ตอนนั้นอาจจะเป็น ความอยากครอบงำหรือความเครียดนะคะ หรือเขาเรียกว่ามีอะไรฝังอยู่ในใจเยอะๆนะคะ ในการก็อยากซื้ออยากได้ อยากไปอยากพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นมุมหนึ่งก็แยกมาเป็นพักผ่อนอย่างอื่นแล้วกัน เพราะว่าจะเคยไปโรงแรมหรูๆไปในสถานที่ที่ หรูหราอะไรประมาณนี้ไฮโซก็จะเปลี่ยนเป็นการพักผ่อนแบบชิลๆนะคะ มีความสุขกับต้นไม้ใบหญ้าในบ้านนะคะ มุมกาแฟเล็กๆเนี่ยแหละ มังกรจะได้ ปรับชีวิตหลายๆอย่าง แล้วก็มังกรนะอาจารย์จะบอกว่าในช่วง เดือนพฤศจิกายน ช่วงต้นเดือนเอาตั้งแต่1ถึง 13นะคะ1ถึง13พฤศจิกายนในดวงชะตาของคุณต้องบอกว่าใครทำธุรกิจ ที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่เห็นแล้วสวยๆงามๆนะคะ เครื่องแต่งกายเครื่องประดับหรืออาหารการกินอะไรก็แล้วแต่ที่สวยหรือทำให้คนอื่นสวยทำให้สถานที่นั้นสวยเครื่องประดับของตกแต่งบ้านอะไรได้ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้มันสวยแล้วมันดูดีขึ้นมาอาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นจังหวะที่คุณต้องเล่นเกมรุกในเรื่องของการค้าขายการหาลูกค้าหรือการที่จะดีลงาน เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนมันก็จะเปิดในเรื่องพวกนี้แต่ถ้าใครทำธุรกิจ ในลักษณะที่ ของเก่า หรือออนไลน์ หรือ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารการกินอย่างเงี้ย อาจารย์ก็บอกว่าให้ร่ำรวยแบบเงียบๆร่ำรวยแบบเงียบๆหมายถึงอะไรหมายถึงว่าได้ยอดมาได้สิ่งดีๆมาอะไรก็แล้วแต่พยายาม ไม่ให้ใครรู้ นี่ก็คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะรวยเงียบๆแหละของในชาวราศีมังกรนะคะและส่วนในเรื่องของความรัก เรื่องของความรักในเรื่องของครอบครัวจะดีมีความสุขสมัครสมานสามัคคีขึ้น เข้าอกเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นกำลังคุยหรือพิจารณาหาเรื่องที่จะไปพักผ่อน นะคะพักผ่อนหรือมีความสุขร่วมกันนะแล้วก็แต่เหนือสิ่งอื่นใดเขาทุกข์อยู่เขาเดือนนี้เขาไม่ระบายนะไม่งอแง เพราะฉะนั้นในชาวราศีมังกรค่อนข้างที่อาจารย์บอกเลยว่าระวังเกณฑ์เรื่องโดนหลอกเรื่องการใช้เงินแล้วก็ ในเรื่องของการไปทำอะไรผิดพลาดแล้วปกปิดเนี่ยอันเนี้ยถ้าคุณก้าวผ่านไปได้มันจะเป็นเดือนที่ดีที่สุดนะ เดือนที่ดีที่สุดเพราะจังหวะแห่งอนาคตมันมาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา ประมาณช่วงวันที่ ฤกษ์ยามคือ15พฤศจิกายนนะคะเป็นฤกษ์ยามที่เหมาะสมควรอย่างยิ่งกับการทำพิธีในเรื่องของ ล้างอาถรรพ์อาบน้ำมนต์นะคะหรือเครื่องรางที่เรามีอยู่นะคะก็อาจจะไปพบพระเกจิครูบาอาจารย์นะคะในเรื่องของการปลุกเสกหรือไหว้สักการะนะคะเพื่อให้สิ่งนั้น มีฤทธิ์มีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่าเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยตรงในชาวราศีมังกรถ้าเสริมหนุนดวงประมาณนี้และอย่างที่อาจารย์บอกไปนะคะทริคของในชาวราศีมังกรที่สามารถทำได้ ด้วยตนเองนะคะก็ ไปนำน้ำมนต์มา3วัด7วัด9วัดได้ทั้งนั้นเลยนะคะได้ทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเรามีน้ำสะอาดขอเป็นน้ำฝนน้ำฝนนะคะน้ำฝนให้คุณ ใส่ขันนำน้ำฝนที่เตรียมอยู่ใส่ขันนะคะสวดพระคาถาชินบัญชรนะคะ3จบ เสร็จแล้วคุณก็นำน้ำพระพุทธมนต์เทลงในน้ำที่เตรียมไว้นะคะทีนี้ก็เป็นน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์หันมากรูดไป4ชิ้นนะคะใบพับพึ่งหน่อยหนึ่งนะคะอาราธนาครูบาอาจารย์ให้ดีถ้าฟังคลิปนี้แล้วจะไปทำเอง กดไลค์กดแชร์นะแทนค่ากำนวนครูหรือถ้ามีโอกาสใส่บาตรก็นึกถึงบารมีครูบาอาจารย์ที่ได้บอกทีนี้ เราก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหรือทิศเหนือนะคะทิศเสีย เราก็ทิศเสียตรงนี้หมายถึงโบราณโบราณจะบอกว่าทิศเหนือและทิศตะวันตกไม่ค่อยดี นะทีนี้เราก็ หันหน้าไปแล้วเสร็จแล้วก็ท่องในใจนะคะท่องในใจว่า เสนียดใดติดกายลูกแต่ใดมาให้หลุดหายแล้วก็กั้นใจลาดน้ำมนต์ นะคะทั้งลงไปเลย แต่ถ้าใครมีน้ำอบน้ำปรุงที่เช่าบูชาจากอาจารย์ไปนะคะ ให้ใส่ลงไปเพราะถือว่าเครื่องหอมและสมุนไพรต่างๆเป็นการทำลายล้างสิ่งที่ไม่ดีแล้วกลิ่นหอมของ น้ำอบนะคะตำรับวังหลวงก็จะช่วยส่งเสริมให้ราศีบารมีมีออร่านั่นเอง เหมือนบางคนทักโอ้ไปทำอะไรมาทำไมดูสดใสขึ้นเมื่อกี้ยังดูไม่ค่อยดีอยู่เลยนี่ก็คือบางคนที่โดนในเรื่องของธรณีสารหรือก็ไปต้องอาถรรพ์อะไรต่างๆคนที่โดยทั้งโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจทีนี้ก็พอได้อาบน้ำมนต์ไปก็จะหน้าตาสดใสผ่องใสเพราะฉะนั้นเป็นเดือนที่อาจารย์บอกเลยตั้งสติให้ดีนะเอาดีให้ได้ฟ้าเปิดแล้วสำหรับในชาวราศีมังกรนะคะแต่อะไรบางอย่างถ้าเก็บไว้ในใจมากๆก็อึดอัดก็ระบายออกมากับคนที่คุณไว้ใจนะคะฝากประมาณนี้ ใครจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนทักใน LINE Official นะคะจองคิวกันได้นะคะดูดวงวางแผนในการดำเนินชีวิตนะคะแล้วก็พิธีกรรมเหนือดวงค่ะสวัสดีค่ะ